ไม้โธ นั้น พันได้สามสี่ โทไทยโทเมืองเสียงตีก็ได้ สังพ้องงงงวยผุยมาสอดใส ทำนองข้าวง่ายผายเพี้ยน ห้ามจ้อยถูไทยว่าไหลลื่นเลียนคัดจากเอ่ยเอื้อน ตึงมวล ฉันตะลัก แค่จักโหยหวน ถ้าเสียง ล้วนฮือทวนข้าวซอย ฮือทวนข้าวซอย